เอาฟัดมาแล้วค่ะ แรงฟัด สี่สะกอค่ะ
ถูกแล้วไหมเห็น
กี่ทอสี่สะกอ
ไหนเนาะ
บางขาเหยียบดูขาเหยียบนับขานับไม้หนึ่งเริ่มจากขวาแม่นบ่
เอออันนี้มันจะกลับมาแล้วนี่ค่ะพอ
อันนี้รอบนี้หลบเอานี้เอาลาย อันนี้ลายลูกแก้ว ฟืมทอสี่สะกอขึ้นลายลูกแก้ว ลายลูกแก้ว บางที่ก็เรียกลายตุ้มแก้ว อยู่บ้านเฮาฮ้องหยังยาย
ในตู้แก้ว
ลายตุ้มแก้ว อยู่บ้านเฮาฮ้องลายตุ้มแก้ว มันสิขึ้นลายนะคะเอาดูวิธีแรงฟัดนะคะ
นี่จะเริ่มแล้วนี่จะแยกแล้ว
ข้อมือต้องแข็ง
แยกแล้วก็จะ หนึ่งเนาะ
หัวไหล่ต้องแข็งเอามาแล้วดูขาด้วยนะคะ ขากับมือต้องประสานกัน ตาก็มองที่
สอง
ลำหมี่นะคะ กลัวลายหมี่มันจะลาย ลายมันต้องตรงกัน ห้ามวอกแวก <laughs> สติห้ามกระเจิง ตั้งมั่น ผ้าทอผ้าย้อมครามผ้าทอจากใจ ทอด้วยมือ คุณค่าทางจิตใจเว้าละแม่เราพูดตามก็ได้
เออค่ายังไงล่ะ
จักเลยเว้าไปโลดเลย บ่เว้าบ่เป็นตำอย่างเดียวเอาเหยียบมา
บอกเบอร์โทรติดต่อของหน่อยนะจ๊ะ
ลบ
ให้ผู้
ลบ
สร้าง
พามา
อันนี้ฟัดนะคะ
รับสั่ง
วิธีการฟัด
รับสั่งออเดอร์บอกเบอร์โทรเลย
อันนี้ฟืมกว้างสุดในหมู่บ้านคือฟืม1 เมตร
ได้สามเซน
ไม่สามเซน
ความ
ไม่สามเซน
ความกว้างคือ100กับ3 เซน รวม หน้าผ้า1 เมตร อันนี้ก็สวยค่ะอันนี้ก็สวย เอาสอดเข้าไปดูขาค่ะ ขาสลับ ขาสลับนะคะ
หลอกอันนี้ก็บ่อยู่ไม่กูหลอกก็บ่
ขาข้างขวาหลบกลับเอาลายขึ้น
โอ้ยไม่กูหลอกก็บ่อยู่บ่ไปน้ำกันจะค้ำ
เดี๋ยวนะคะอันนี้จะให้ดูลาย อันนี้คือลายสี่สะกอ เห็นไหม ในผืนผ้าก็จะมีลายดอกแก้วขึ้นมา ค่ะ
เดี๋ยวนี้มันเป็นยะตาวเดียวมันไม่ตัวดาวน้อย
เอาสอดเข้ามา สอดเข้ามา ขาเหยียบสลับ ฟัด สอดเข้ามา
อันนี้ก็บ่ balance กันจะข้ามมึงอยู่นะ
แสดงว่ารุ่นนี้เร็วอยู่รุ่นนี้เร็ว อันนี้คือผู้กำกับค่ะ ผู้กำกับการแสดงค่ะหันหน้ามาละแม่ ยิ้มให้ท่านผู้ชมหน่อยแม่ยาย <laughs> ผู้กำกับการแสดงค่ะ ผู้สืบฐาน ผู้ต่อยอด อันนี้คือผู้สืบสาน ขานะคะ ดูขาสี่สะกอค่ะ
นี่จะหลุดออกจากกันโอ้ยไม่กูหลอด
ไป หลบมาหลบมาบัดนี้ให้กล้วยหลอกกระดีดอกดิ
ลูกกูสั่งคนม่าน
ว่ารับเขกเลย
บอมันคนหลานเนาะ
อ้าวเหยียบมาเห็นแรงฟัดแล้วนะคะ
แม่นแล้วว่ามาประกอบการจัดการเลย
ต้องทำก่อนใส่ต้องใส่ก่อน
แรงฟัดมาแล้ว
อยู่บ่เพิ่นก็ว่าแล้วเนาะมันต้องมา
แม่เหยียบ
พร้อมค่ะ
ไปน้ำกันบ่ไปน้ำกัน
เราว่าพ่อสิ
เนี่ยเลย